สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเออลองมาเจาะลึกสถานการณ์การเมืองไทยกันหน่อยนะครับ ผ่านบทความของคุณเปลวสีเงิน ชื่อว่าการเมืองร้อน วิกฤตสกและคดีความสั่นคลอนรัฐบาล ที่เพิ่งลงไปเมื่อ สิบแปด กรกฎาคมนี้เองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่บทความว่านะคะ ตอนนี้การเมืองไทยก็ดูเหมือนจะเอ่อมีแรงกดดันหลายด้านเข้ามาพร้อม ๆ กันเลย
ครับ ทั้งเรื่องนอกบ้าน เรื่องในบ้าน แต่เหมือนจุดที่บทความนี้โฟกัสเป็นพิเศษแล้วเราจะคุยกันวันนี้ ก็คือเรื่องคดีความสำคัญสำคัญหลายคดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะคดีที่ไปเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
เรื่องการแทรกแซงงบประมาณ
ค่ะ ซึ่งบทความมองว่าเอ่อเรื่องนี้อาจจะส่งผลกระทบเยอะเหมือนกันนะคะ ต่อความมั่นคงของรัฐบาลเลย
ครับ งั้นเรามาไล่เรียงกันดูหน่อยไหมครับ เริ่มจากบุคคลสำคัญก่อนเลยที่บทความพูดถึง
ได้ค่ะ ก็มีกรณีคุณแพทองธารชินวัตรนะคะ ที่ตอนนี้ก็ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกไปก่อน
ครับ แล้วก็ต้องชี้แจงข้อกล่าวหา แต่เห็นว่ามีการขอเลื่อนไปก่อน
ค่ะ มีข่าวว่าขอเลื่อน แต่กรอบเวลามันก็ยังเดินอยู่เนาะ แล้วบทความก็ชี้ว่าไทม์ไลน์มันอาจจะไปใกล้ๆกับคดีของคุณพ่อ คือคุณทักษิณในช่วงเดือนสิงหาคมพอดี
อ๋อ ครับ ซึ่งของคุณทักษิณเองก็มีคดีที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน
ค่ะ หลักๆก็คือคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ที่ศาลอาญานัดฟังคำพิพากษาวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา
ครับผม แล้วก็มีอีกคดีที่บทความเขาใช้คำว่า คุกทิพย์ชั้น สิบสี่
อ๋อค่ะ อันนี้น่าจะหมายถึงเรื่องการพักโทษนอกเรือนจำนะคะ
ครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เหมือนว่าการสอบสวนอะไรต่างๆ ใกล้จะเสร็จแล้ว อาจจะได้ข้อสรุปสิงหาคมนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็คือเดือนสิงหาคมนี่มีเรื่องให้ลุ้นเยอะเลยนะคะ
จริงครับ แต่เหมือนว่าประเด็นที่บทความให้น้ำหนักมากเป็นพิเศษ แล้วก็อาจจะส่งผลในวงกว้างกว่า คือเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ถูกต้องค่ะ เรื่องนี้มันกระทบกับเอ่อกระบวนการงบประมาณโดยตรงเลย
ครับ ช่วยทวนหลักการสั้นๆ อีกทีได้ไหมครับ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นี้มันว่าด้วยอะไรกันแน่
คือหลักๆเลยนะคะ มาตรา หนึ่งสี่สี่ เนี่ยเป็นข้อห้ามค่ะ ห้ามไม่ให้สส สว กมธ หรือแม้แต่ครมเอง เข้าไปมีส่วนในการเสนอเรื่อง หรือว่าไปแปรยติ ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้เข้าไปใช้งบประมาณ ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
อ๋อ คือห้ามมีส่วนได้เสียว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ หรือเข้าไปก้าวก่ายการจัดสรรงบโดยมิชอบ ซึ่งตอนนี้มันมีคดีที่เกี่ยวกับมาตรานี้อยู่สองคดีที่กำลังเดินหน้าอยู่ค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับ มาที่คดีแรกกันก่อนเลย คดีของคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองผ่านรองประธานสภา
ค่ะ อันนี้มีสสพรรคประชาชนเป็นผู้ยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ข้อกล่าวหาคืออะไรนะครับ
ข้อกล่าวหาคือคุณพิเชษฐ์อาจจะมีส่วนในการจัดทำหรือว่าเสนอโครงการของสำนักงานเลขาธิการสภา ในงบประมาณปี หกเก้า นะคะ ซึ่งอาจจะเข้าข่ายว่าเป็นการฝ่าฝืนม หนึ่งสี่สี่ วรรคสอง
ครับ แล้วศาลว่ายังไงบ้างครับ รับพิจารณาไหม
ศาลท่านรับวินิจฉัยค่ะ แต่รับเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับงบปี หกเก้า นะคะ ส่วนของปี หกแปด ท่านไม่รับ
อ๋อครับ แล้วที่น่าสนใจคือไทม์ไลน์มันเร็วมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เร็วมากจริงๆ คือศาลกำหนดให้ชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายใน ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
ครับ
แล้วก็มีไต่สวนพยาน ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
อือฮึ
ยื่นคำแถลงปิดคดี ยี่สิบเก้า กรกฎาคม แล้วก็นัดฟังคำวินิจฉัยเลยค่ะ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้ว
โห ไม่ถึงสองอาทิตย์รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ย แล้วผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นล่ะครับ บทความมองว่ายังไงบ้าง
บทความก็มองว่าอาจจะมีสองทางนะคะ
อืม
คือถ้าศาลวินิจฉัยว่าผิดจริงเนี่ย ผลก็อาจจะกระทบแค่ตัวคุณพิเชษคนเดียว
ครับ
หรือมันอาจจะกว้างกว่านั้น ถ้าเกิดว่าการกระทำนั้นมันไปเกี่ยวพันกับสสหรือกมธคนอื่นๆด้วย
อืม
อันนี้ก็ต้องรอดูคำวินิจฉัยวันที่ หนึ่ง สิงหานี้ค่ะ
ครับผม นั่นคือคดีแรกที่น่าจับตามาก ๆ ทีนี้มาคดีที่ สอง ที่เกี่ยวกับมาตรา หนึ่งสี่สี่ เหมือนกัน คดีที่คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์กับคณะไปยื่นร้อง อันนี้ดูเหมือนสเกลจะใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ
ใหญ่กว่ามากเลยค่ะ อันนี้ผู้ถูกกล่าวหานี่เรียกว่าเอ่อแทบจะยกแผงเลยนะคะ
มีใครบ้างครับ
ก็มีตั้งแต่นายก ทั้งคุณเศรษฐาแล้วก็คุณแพทองธาร
ครับ
ครม.ทั้งคณะเลย แล้วก็กมธ.งบปี หกแปด รวมถึงสสสวทุกคนที่โหวตผ่านร่างพรบงบประมาณปี หกแปด ด้วยค่ะ
โห กว้างมากจริง ๆ แล้วข้อกล่าวหาหลัก ๆ คืออะไรครับ
หลักๆก็คือกล่าวหาว่ามีการกระทำที่อาจจะเข้าข่ายฝ่าฝืนมหนึ่งสี่สี่ทั้งวรรคหนึ่งวรรคสองเลย จากกรณีที่มีการปรับลดงบประมาณส่วนที่ต้องเอาไปจ่ายหนี้เงินกู้นะคะ แล้วเหมือนกับว่าจะเอาไปใช้ในโครงการ Digital Wallet แทน
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องการเข้าไปมีส่วนได้เสียในการใช้งบประมาณด้วยค่ะ
ครับ แล้วคดีใหญ่ขนาดนี้ตอนนี้สถานะเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เรื่องยังอยู่ที่ปปชค่ะ คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่
อ๋อ ยื่นไปตั้งแต่เมษา
ใช่ค่ะ ยื่นไปตั้งแต่เมษาแล้ว แต่ว่าสิ่งที่คุณเปลวสีเงินตั้งข้อสังเกตไว้ในบทความก็น่าสนใจนะคะ คือเขามองว่าถ้าสมมติปปชชี้มูลความผิดขึ้นมาจริงๆ แล้วส่งเรื่องต่อไปไม่ว่าจะศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลฎีกา
ครับ
แล้วถ้าศาลตัดสินว่าผิดจริงเนี่ยผลกระทบมันอาจจะรุนแรงมาก
ขนาดไหนครับ
บทความใช้คำว่าอาจจะถึงขั้นกวาดเกลี้ยงนะคะ ทั้งครม.ทั้งสมาชิกรัฐสภาที่เกี่ยวข้องเลย
โอ้โห ฟังดูรุนแรงมากจริง ๆ ครับ แล้วบทความยังชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างสองคดีนี้ด้วยใช่ไหมครับ คดีคุณพิเชษฐ์กับคดีคุณชาญชัย
ใช่ค่ะ เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจเหมือนกัน คือผู้เขียนมองว่าคำวินิจฉัยคดีคุณพิเชษฐ์วันที่หนึ่งสิงหาเนี้ย อาจจะเหมือนเป็น เอ่อสัญญาณหรือเป็นแนวทางบางอย่าง
ครับ
ในการตีความเรื่องการกระทำที่อาจจะขัดม หนึ่งสี่สี่ ของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลต่อมุมมองหรือการพิจารณาคดีของคุณชาญชัยที่มันใหญ่กว่าได้ แม้รายละเอียดข้อหาจะต่างกันบ้าง แต่ก็เป็นเรื่องม หนึ่งสี่สี่ เหมือนกัน
ครับ ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ก็เป็นการเอ่อสรุปใจความสำคัญ แล้วก็มุมมองจากบทความการเมืองร้อนของคุณเปลวสีเงินเขานะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีโทนวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอยู่พอสมควร
ถูกต้องค่ะ เราก็นำเสนอตามข้อมูลและข้อสังเกตที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลที่เราหยิบยกมาคุยกันวันนี้นะคะ
ครับ สรุปแล้วเนี่ยจากบทความนี้เราจะเห็นเลยว่า มันมีเหมือนปฏิทินวันสำคัญทางกฎหมายทางการเมือง รออยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม อาจจะต่อเนื่องไปกันยาด้วย
ค่ะ ซึ่งผลของแต่ละคดีโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับม หนึ่งสี่สี่ เนี่ย มันอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญได้เลย
ครับ แล้วบทความก็ทิ้งท้ายไว้แบบชวนคิดเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มีการเปรียบเปรยถึงสถานการณ์ของเอ่อคนที่มีตำแหน่งทางการเมืองบางคน ที่อาจจะรู้ตัวว่ากำลังจะต้องเผชิญกับผลทางกฎหมาย
ครับ ใช้คำค่อนข้างแรงว่า รู้ตัวว่าจะติดคุกอะไรทำนองนั้น
ค่ะ ซึ่งก็เป็นมุมมองที่กระตุ้นให้เราต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ แต่ก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่า นี่คือข้อสังเกตและมุมมองจากแหล่งข้อมูลที่เรานำมาพิจารณากันในวันนี้ค่ะ